Samsung Galaxy S26 Ultra สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นล่าสุดจาก Samsung ที่มาพร้อมนวัตกรรมสุดล้ำแห่งปี 2025 รุ่นนี้ถือเป็นการยกระดับสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมให้เหนือกว่าทุกขีดจำกัด ทั้งในด้านดีไซน์กล้องประสิทธิภาพและฟีเจอร์อัจฉริยะที่ตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สมกับชื่อ Ultra ที่หมายถึงความสุดยอดในทุกมิติ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Samsung Galaxy S26 Ultra ยังคงเอกลักษณ์ความพรีเมียมของตระกูล S Series ด้วยบอดี้โลหะผสานกระจก Gorilla Glass Armor รุ่นใหม่ขอบโค้งบางเฉียบและน้ำหนักเบาขึ้น ตัวเครื่องกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP68 หน้าจอขนาด 6.9 นิ้วแบบ Dynamic AMOLED 2X ความละเอียด QHD บวกรองรับ Refresh Rate 144 Hz แสดงผลได้ลื่นไหล สีสดคมชัดและสว่างสุดถึง 2,600 นิตส์ใช้งานกลางแจ้งได้สบาย ในด้านประสิทธิภาพรุ่นนี้ขับเคลื่อนด้วยชิป Snapdragon 8 Gen 4 for Galaxy ที่ถูกปรับแต่งพิเศษเพื่อ Samsung โดยเฉพาะมอบพลังการประมวลผลที่แรงที่สุดในโลกสมาร์ทโฟนตอนนี้ ไม่ว่าจะเล่นเกมกราฟิกหนักหรือใช้งานหลายแอปพร้อมกันก็ทำได้ลื่นไม่มีสะดุด มาพร้อมแรมขนาด 12 GB 16 GB และความจุสูงสุด 1 TB รองรับ 5G เต็มสปีดพร้อมระบบระบายความร้อน Vapor Cooling System ที่ช่วยรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมตลอดเวลา จุดเด่นที่สุดของ Galaxy S26 Ultra คือกล้องระดับเทพ 4 ตัวนำโดยกล้องหลัก 200MP Adaptive Sensor ที่ใช้เทคโนโลยี AI Vision Pro ช่วยให้ภาพถ่ายคมชัดสีสมจริงและสวยงามในทุกสภาพแสงพร้อมกล้อง Telephoto 50MP ซูมได้สูงสุด 150x แบบไม่สูญเสียรายละเอียดกล้อง Ultra Wide 48MP และกล้อง Depth AI Sensor ที่ช่วยให้ภาพบุคคลดูมีมิติอย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนกล้องหน้า 40MP ก็ให้ภาพเซลฟี่สวยคมชัดระดับมืออาชีพ แบตเตอรี่ขนาด 5,500 มิลลิแอมป์ชั่วโมงรองรับชาร์จไว 65W และชาร์จไร้สาย 25W ใช้งานต่อเนื่องได้ทั้งวันพร้อมระบบ AI Power Management ที่ช่วยปรับพลังงานตามการใช้งานจริง ระบบปฏิบัติการ Android 15 พร้อม One UI 7.2 ที่ลื่นไหลและฉลาดยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Samsung Galaxy S26 Ultra คือสมาร์ทโฟนที่รวมทุกสุดยอดเทคโนโลยีไว้ในเครื่องเดียว ทั้งกล้องสุดล้ำชิปแรงหน้าจอสวย และดีไซน์หรูถือเป็นมือถือระดับพรีเมียมที่ MobZapp Thai ต้องบอกเลยว่า นี่แหละตัวจริงแห่งสมาร์ทโฟนปี 2025